คำว่าให้อภัย บางครั้งก็ยิ่งใหญ่กว่าคำว่าตัดสิน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องหนึ่งที่สะท้อนหัวใจของมนุษย์เราได้อย่างลึกซึ้งมากๆมาฝากกันนะคะ ช่วงนี้ ชื่อของ Mason Greenwood กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง เพราะฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม และชีวิตครอบครัวที่กำลังงอกงามในฝรั่งเศส อยู่กับภรรยา และลูกน้อยที่ทำให้ชีวิตเขาสว่างขึ้นอีกครั้งค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีเสียงจากสังคมบางส่วน โดยเฉพาะในอังกฤษที่ยังติดภาพเดิมๆ ยังผูกเขาไว้กับคดีในอดีต แม้ว่าศาลจะยกฟ้องทุกข้อหาไปหมดแล้วก็ตาม และท่ามกลางเสียงเหล่านั้น ก็มีเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน นั่นคือเสียงของซามีร์ นาเซอร์หนึ่งอดีตแข้งโอลิมปิก มาร์กเซย เขาบอกว่าถ้าภรรยาของเขาให้อภัยเขา เราเองก็ให้อภัยเขาได้เช่นกัน เขาย้ำว่าถ้าเธอให้อภัยเขาไปแล้ว เราเป็นใครกันจะไปตัดสินเขาได้ นั่นแหละ คือประเด็นสำคัญคำพูดนี้ ชัดเจนมากค่ะ เพราะถ้าคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงที่สุด ยังเลือกที่จะให้อภัย ยังเลือกที่จะเดินหน้าสร้างครอบครัว แล้วทำไมเราถึงจะให้อภัยไม่ได้ จริงไหมคะ ฟอร์มเทพที่ทำให้หลายคนต้องหันมาตาม การย้ายมาที่ออมในฤดูกาล 2024 ใน 25 เป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ของ Greenwood จริง ๆ ค่ะ ฤดูกาลแรกในลีกกับปอมเขาทำไป 21 ประตู จากการลงเล่น 34 นัด พร้อม 6 แอสซิสต์ และในฤดูกาล 2025 ใน 26 เขาแทบไม่หยุดยิงเลย ในเกมลีกนัดล่าสุด เขาเพิ่งทำควอทริกออ4ประตูให้ออมถล่มเลเฮเวอร์ AC 6-2 จนพาออมแซงขึ้นเป็นจ่าฝูงลีกได้สำเร็จ ผลงานแบบนี้ ไม่ใช่แค่ฟอร์มกลับมาธรรมดา แต่เป็นฟอร์มที่จุดประกายชีวิตใหม่ทั้งบนสนาม และนอกสนาม วันนี้ Greenwood กำลังเขียนชีวิตบทใหม่ ในดินแดนที่เขาได้รับโอกาสครั้งที่ 2 พร้อมภรรยา พร้อมลูก พร้อมความมุ่งมั่นที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น และบางที โลกใบนี้อาจต้องการความเข้าใจมากกว่าการตัดสินก็ได้ค่ะ ขอบคุณที่ฟังมาจนจบนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวแบบอบอุ่นหัวใจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ